ก็ก็
แถลงอาการประจำวันสร้างความตกใจให้สื่อมวลชนจำนวนมากเพราะสายัณห์สัญญาอาการทรุดหนักมีไข้ขึ้นสูงเสื่องซึมอ่อนเพลียและพูดตอบโต้ได้น้อยลงเนื่องจากเชื้อมะเร็งได้ลุกลามไปยังตับและม้ามทำให้ตับทำงานบกพร่องและอาจต้องเตรียมทำสแกนสมองเพื่อตรวจว่าเชื้อขึ้นสมองหรือไม่ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวได้ใช้วิธีการรักษาสองทางคือแพทย์แผนปัจจุบันร่วมกับแพทย์ทางเลือกค่ะ อาการที่ทรุดลงอย่างน่าใจหายเป็นสาเหตุให้ต้องยกเลิกการทัวร์คอนเสิร์ตที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะทำได้แค่เพียงส่งคลิปวิดีโอขอบคุณทุกกำลังใจให้มิตรรักแฟนเพลงค่ะ ด้านงานคอนเสิร์ตอำลาขวัญใจคนเดิมครั้งที่สองจัดขึ้นที่ลานพระบรมราชาอนุสรณ์ดอนเจดีย์มีการเตรียมเวทีและเครื่องเสียงกันตั้งแต่ช่วงบ่ายมีแฟนเพลงจำนวนมากที่ติดตามข่าวและเป็นห่วงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังขณะที่แฟนเพลงจำนวนหนึ่งก็ยังปักใจเชื่อว่าจะได้พบหน้านักร้องในดวงใจโดยค่าบัตรคอนเสิร์ตที่นั่งละสองร้อยบาทจะนำมาเป็นค่ารักษาพยาบาลต่อไปค่ะ